สิงห์ไพรจ๋า พี่สิงห์ไพร ออกมารับมาลัยหน่อยสิจ๋า
จะอยู่บ้านหรือเปล่า
มาไล่มาหามึงอะ
เอางี้นะ
เอาไงเพื่อน
ก็น่าจะอยู่นะ
แกไปถ่วงเวลาหรือว่าไล่ไปก็ได้ฉันไม่อยากจะเจอหน้าใคร
ถ่วงเวลา
สวยแล้ว
จริงๆว่ะ
คือมึงไม่อยากเจอหน้าแล้วให้
ว่า
เออ
กูออกไปถ่วงเวลาจะพูดยังไงก็ได้ไม่ต้องให้เข้ามา
ไปเลย
ทำไมวะมึงไม่ชอบวะ
ไปเลยเองไป
มึงแปลกว่ะเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาชอบไม่ชอบ มาไล่ ทำอะไรเนี่ย
ก็มาหาพี่สิงห์ไพรไงนะจ๊ะ
มาหาพี่สิงห์ไพรโอ้มาทุกวี่ทุกวันเลยเนอะนี่ใครเนี่ยอันนี้
ใช่ เพื่อนฉันเอง
เพื่อนจ้ะเพื่อน
เพื่อน
ใช่
มึงมาผิดงานไม่ได้ชุดม่วงอ่ะ
ผิดงานอะไรถูกแล้ว
เออมึงเอาพวงหลีดไปไว้ศาลาไหนก่อนไป
จะบ้าไงมันเป็นดอกไม้แฟชั่น
แฟชั่น
เออ
คบเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมาไล่สวยคนเดียวเลยรู้ไหมเนี่ย
แหมพี่เรื่องนี้ก็ต้องฉลาดนิดนึง
เออฉลาดฉลาดพี่เชื่อพี่เชื่อเออแต่พี่มีอะไรจะบอกมาลัยนะคือความลับเลยแต่อย่าไปถามไอ้สิงห์ไพมันนะ
ความลับ
เออ
ความลับอะไรเหรอจ๊ะ
เอ้าไก่สิงห์ไพมันบ่นถึงมาลัยทุกวันเลย
บ่นถึงฉัน
เออ
เนี่ยบ่นว่ายังไงบ้างอะ
ก็เอาง่ายๆเลยนะเวลามัน นอนเนี่ยมันกอดหมอนข้างเลยนะมันเห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยอยู่บนหมอนข้างเลยรู้ไหม
พี่พูดจริงๆเหรอจ๊ะดีใจจังเลยอะ
จริงๆแล้วเวลามันนอนพลิกไปพลิกมาเนี่ยนะไม่เห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยลอยเต็มเพดานฝ้าไปหมดเลยรู้ไหม
โอ้ ยพี่ก็พูดเกินไป เขินจังเลย
แล้วเวลามันกินข้าวเนี่ยนะมันตักข้าวรู้ไหมเนี่ยมันเห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยเป็นเม็ดข้าวเลยรู้ไหมมาลัย
เป็นข้าวพี่พูดจริงๆเหรอจ๊ะอย่าหลอกกันนะ
เออ เอ อเก่งจะแม่งรถไอ้นางหัวไอ้รถ
อะไรเป็นอะไร
จะเขินอะไรขนาดนั้นล่ะ
เอ้าก็
โอ้โห
คนมันเขินน่ะ
แล้วอย่าไปพูดกับไอ้สิงห์ไพมันนะรู้เปล่าเข้าไปเข้าไป
จ้า เข้าไปเลยได้เลยเหรอ
เข้าไปเลย
ไปเร็วเข้าไป
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
เออเดี๋ยวแต่สั่นเลี้ยงไว้ข้างนอกเข้าไม่ได้
มึงอะตัดเลี้ยง
มาเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ย
อะไรไปใช่ไหม
เฮ้ยกูจัดแล้วเพื่อน
มา
จ้ำตัวพี่สิงห์ไพรจ๋า
นี่
อ้วนขึ้นปะเนี่ย
อ้วน
จริงเหรอ
นี่
น่ารัก
จะมาเล่นอะไรกับพี่เนี่ยฮะ มาหาพี่ทุกวี่ทุกวันเลย มีอะไรหรือเปล่า
คือว่าที่มาลัยมา
อะไร
เหรอ
หาพี่ในวันนี้นะมาลัยมีความในใจอยากจะบอกพี่นะจ๊ะ
จะมีความในใจจะบอกกับพี่
ใช่
มีเรื่องอะไรว่ามา
คือว่า มาลัยเป็นคนพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม มาลัย รักพี่สิงห์ไพรนะจ๊ะ
เออ บอกไปเลยรู้สึกยังไงก็บอกไป
เองรักพี่เหรอ
รักมานานแล้วด้วย
เออ พี่ก็รักเองเหมือนกัน
พี่พูดจริงๆเหรอจ๊ะ
ใช่สิ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยเราสองคนไม่ต้องอะไรแล้วล่ะเราแต่งงานกันเลยไหมล่ะ
นี่ เองคิดมากแล้ว ที่พี่บอกว่า รักในฐานะพี่ชายรักน้องสาวเท่านั้น
รักแบบพี่ชาย
ใช่
แต่ว่าฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นนี่จ๊ะ
หมายความว่าไง
คือฉันรักพี่แบบ
บอกไปเลยมาลัย
ผัวเมียนะจ๊ะ
เอาตังกูมา ที่เงียบไม่ได้ว่าโง่
มึงจะกล่าวหากูมากไปแล้วไอ้หยอดมึงเห็นกูเป็นคนไงกูเพื่อนมึงนะ
เอา จะคืนป่ะ
กูไม่ได้เอาไป
ถ้าไม่คืนให้บ้านไฟไหม้
ไม่แม่เบอร์กูเช่าเขาอยู่ ไม่กลัว
ไม่ได้เรื่อง ถ้าจะมีเรื่องพูดก็เร่งพูดมา แต่จะมาพูดเรื่องนี้ นู่นประตู ไปซะ
ชอบมึงเนี่ยไอ้สิ่งพันจะไปไล่เขาทำไมล่ะ
โอ้พี่สิงห์ไพรอ่ะ
เขาชอบมึงนี่เป็นคนยัง
เอาเลย ไม่ชอบสักนิดเหรอ เฮ้ย
มึงนี่เป็นคนยังไงวะ กูไม่เข้าใจอารมณ์มึงวะ
เชื่อ เฮ้ย เชื่อ มาเต้นกันดีกว่า
ตลกเหรอ
เฮ้ย จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ
เป็นกูหน่อยไม่ได้นะ
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องรอ ว่ารักว่าชอบเธอมากนักไม่รู้จะทำยังไง จะทำยังไงกันดี จะให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ
น้องบูน้องบูรับรางวัลทางด้านนี้ด้วยน้องบู รางวัล
จ้องตาและสาบความใน
ไม่ต้องทำยังไงรับตังค์ก่อน
จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย
เขาชอบมึงไม่ได้หยุดเลย มึงนี่เป็นคนยังไงวะ
จ้องตาก็แล้วยิ้มให้
อย่าร้องเพลง
ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย
เหมือนจะเหนื่อย
หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น
ยัง
ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉย
พี่หัวทำไม
ทำตีลูกเซอร์ซึมเมอยังเคยที่ทออายน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ จะให้เธอตอบรักฉันมา
นี่
จะทำยังไงดีนะ
เชื่อได้ไหม
จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมตายยอมให้ประจานตะโกนก้องลองขานจำนำปานยาแต่งงานกับเธอ เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ๊ย
เขาชอบมึงอ่ะมึงก็ไม่ตอบรักเขา
เหนื่อยแล้วนะ เฮ้
ไป
จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นวี่แววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เฉ ยทำตีลูกหน้าเสมอยังเคยที่ขออายน่ารำคาญ
ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดใช่ไหมหยุดใช่ไหม
ตบเขาทำไมเนี่ยเฮ้ย
พี่สิงห์ไพร ตบหน้าฉันทำไมอ่ะ
จะไม่ยอมใช่พี่
จงไปพ้นน้ำอะไร เอ็งคิดยังไง กับพี่
อยากรู้ไงมันก็เข้า
ยังไม่รู้อีกเหรอ
โอ้ยไอ้ทะลึ่ง
ไม่ได้ทะลึ่ง
จงไปพ้น เฮ้ย หยุดเลย จงไปมันนี่
มึงนี่มันไม่แวบเลยว่ะ
จงไปพ้น
เดี๋ยวนี้มีสโลว์
เผลอเลย หยุดเลย
เป็นไรอ่ะ
จงไปพ้น น้ำอะไร
ทำไม
เอ็งคิดยังไง กับพี่
ยังไม่รู้อีกเหรอ
มาพูดจาแบบนี้
ก็รักอ่ะ
มองแล้วไม่ดีสักสิ่ง
จริงอ่ะ
เป็นน้องรวมสาย โรคิต ทำไมจึงคิด บาด มันหลง รัก พิศวาส มันอุกอาจ อย่างยิ่ง
รักนะ
จะเอาพี่ไป เป็นผัว เมื่อไรเองชั่ว จริงๆ
ก็คนเขาชอบมึงจะไปว่า
ผมเสียทรงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ยอม
หยุดเลย
พี่นี้เป็นพี่คนโต ทำไมทั้งโง่ ทั้งเงา ไม่เคยมอง
เดินแล้วนะ
น้องสาว ที่กำลังหาวกำลังพิง จงกอดน้อง ไว้ไกลๆจะบอกสดใส สิ่งสิ่ง รักพี่นะ
เอ็งปล่อยพี่ดิ
ไม่บ่อย
กูหน่อยไม่ได้
เอ็งปล่อยพี่ดิ
ไม่บ่อย
ปล่อย
ไม่บ่อย
เอาตามใจไม่ปล่อยก็ตามใจ
พี่อ่ะ
จำไว้นะ ถ้าเจ้าไม่ไป พี่ตีเจ้าอยู่นี่
เฮ้ยพี่จะตีฉันเหรอโอ๊ยช่วยด้วยผัวจะไล่ตีเมีย
ใช่ ท้าทายใช่ไหม
โอ้โห
กลัวจังเลยกลัวจังเลย
ฮะ
โอ้โห
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
มึงไปตี
ช่วยด้วย
หัวเขาแล้วเมื่อไหร่จะโดนล่ะไอ้บ้า